สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับกับการทำงาน วันนี้หน้างานเป็นสายไฮดรอลิกด้านในเป็นเหล็กแล้วก็ด้านนอกเป็นยางแบบนี้เราก็รับซื้อนะครับแต่ว่าราคาอาจจะถูกเพราะว่า ตัวยางเนี่ยค่อนข้างจะหนา อันนี้ก็เป็นงานเหมาอีกหนึ่งงานก็ซื้อแบบเหมาเลย วันนี้ที่มารถ3คันเอาคันแรกเข้ามาก่อนเพราะว่าทางค่อนข้างแคบ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันครับ อันนี้เป็นคันแรกนะครับรถคันที่2กำลังเข้าไป เราบรรทุกออกมาคันนี้น่าจะมีประมาณสัก2ตันนะน่าจะได้ เพราะว่ามันค่อนข้างจะหนักครับ คันแรกเต็มไปแล้วคันนี้เป็นคันที่2นะครับ กำลังขึ้นต่อ ยังเหลืออีก ประมาณ เกินครึ่งนะผมว่า อันนี้ก็น่าจะมีประมาณสัก3ตันได้ ตามใต้ตึกอาคารพวกนี้ก็พอมีนะครับ ตรงนั้นผมดึงไปกองหนึ่งตรงนั้นอาจจะได้เยอะอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นคันสุดท้ายละกำลังขึ้นกันอยู่ ที่ทรมานคือแดดร้อนมากเลยครับแดดแบบเปรี้ยงๆเลยเมื่อกี้เกือบเป็นลมไปละ แต่ว่าพอนั่นปุ๊บเราก็ยังพอมีร่มไม้ หลบลมบ้าง ร้อนมากครับไม่ไหวเลย ต้องหลบมานั่งพักหน้ารถก่อนเปิดแอร์สตาร์ทรถก่อนเพราะว่า อากาศค่อนข้างร้อนจัด แดดแรงแล้วก็บวกกับเหนื่อยด้วย ถ้าไม่พักน่าจะเป็นลมแน่เมื่อกี้เดินอยู่เหมือนแบบ จะล้มเลย ก็เลยต้องแบบมาหาพวกของเย็นๆน้ำอะไรอย่างเงี้ยกินแล้วก็นั่งพักสักแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวไปทำงานต่อตอนนี้ทำไปถึงคันที่3แล้วครับใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะได้กลับกันแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพอดีโอ้โหแดดตรงหัว ทรมานสุดๆแต่ก็สู้ครับ ค่อยๆทำกันไป เรียบร้อยแล้วครับคันที่3เดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางกลับกัน ก็ฝากงานไว้ถ้าเกิดท่านใดมี ของเก่าหรือจะจ้างทิ้งวัสดุ ขนย้ายก็สามารถติดต่อทีมงานเรามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ไว้ในใต้คอมเมนต์นะ วันนี้ก็ประมาณนี้ แดดกำลัง ร้อนมาก ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ